ขยายนโยบายกระจายข่าวสารให้ถึงประชาชน ใต้สันติสุข ช่วงกล่องข่าวชาวบ้าน
มาดูเรื่องที่2เรื่องของการอบรมเสริมสร้างความเข้าใจหรือฮูกมปากัตนะคะหรือที่เรารู้จักกันในนามธรรมนูญหมู่บ้าน 9 ดี เป็นครั้งที่2นะคะให้กับมวลชนยาลานันบารูค่ะสร้างหมู่บ้านสร้างชุมชนที่เข้มแข็งหนทางสู่สันติสุขอย่างยั่งยืนพันเอกวิริยะรุจิวณิชกุลค่ะรองผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4ส่วนหน้านะคะท่านก็ได้เป็นประธานในการอบรมเสริมสร้างความเข้าใจในหัวข้อฮูกุมปากัตธรรมนูญหมู่บ้าน 9 ดีเป็นครั้งที่2นะคะให้กับมวลชนยะลานันบารูเพื่อสร้างความการรับรู้ความเข้าใจถึงที่มาแล้วก็หลักการดำเนินงานและสามารถนำไปใช้ในการปฏิบัติงานได้อย่างเป็นรูปธรรมซึ่งก็ได้มีการเชิญพันเอกปฐพีพุทธผลผู้อำนวยการกองสันติวิธีศูนย์สันติวิธีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4ส่วนหน้าได้มาบรรยายให้ความรู้นะคะโดยมีเจ้าหน้าที่วิทยากรยาลานันบารูและโค้ชยาลานันบารูของทั้ง3จังหวัดและก็4อำเภอนะคะเข้าร่วมฟังการอบรมอย่างพร้อมเพรียงณห้องประชุมศูนย์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4ส่วนหน้าตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีค่ะ โดยฮูกมปากัตหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามกฎสังคมนะคะได้มีการเห็นชอบจากเสาหลักชุมชน4ฝ่ายนั่นก็คือผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่และผู้นำทางธรรมชาติเรียกว่าผู้นำ4เสาหลักนะคะประกอบไปด้วยดีที่1นั่นก็คือการเป็นคนดีดีที่2ค่ะมีปัญญาที่ดีดีที่3รายได้สมดุลที่ดี4ก็คือสุขภาพแข็งแรงที่ดี5สิ่งแวดล้อมสมบูรณ์ที่ดี6สังคมอบอุ่นที่ดี7หลุดพ้นอาชญากรรมที่ดี8จัดตั้งกองทุนพึ่งตนเองและที่ดี9นะคะกรรมการหมู่บ้านเข้มแข็งใช้เป็นเครื่องมือในการป้องกันการกระทำที่ผิดหลักศาสนาและป้องกันการบิดเบือนคำสอนของศาสนาเพื่อให้หน่วยงานส่วนที่เกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยได้นำไปขยายผลไปใช้กับหมู่บ้านอื่นๆในการแก้ไขปัญหาพร้อมทั้งขับเคลื่อนหลักศาสนาที่ถูกต้องสร้างพื้นที่ให้เกิดสันติสุขอย่างยั่งยืนของจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปค่ะ